สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลต้นแบบของพวกเรานะคะ
จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
ชื่อ นายทนงศักดิ์ ทินบุตร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร เส้นทางสู่ความสำเร็จวิชาชีพครู สู่รางวัลระดับชาติ บนเทือกเขาภูพาน สู่รางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ.โอเปกอวอร์ด ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีพละศึกษา สถาบันราชภัฏมหาสารคาม ปริญญาโท สสม การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนบ้านทับไฮ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา รวมอายุราชการ 19 ปี ครูเป็นคนที่มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู ในการช่วยเหลือเพื่อนครูและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ พร้อมเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย ลูกใครไม่สำคัญ ศิษย์ของฉันนั้นคือลูก ฟูมฟักรักพันผูก อบรมลูกเป็นคนดี สู่วิถีพอเพียง ได้มีการพัฒนานวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายและพัฒนาวิชาชีพ มีความรู้และความสามารถในการออกแบบ ตลอดจนครูมีการใช้สื่อและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เป็นวิทยากรการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 23 และศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ ด้านการใช้หลักธรรมในการปฏิบัติงาน ครูได้ใช้หลักคุณธรรมในการปฏิบัติงาน ตลอดจนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่อเนื่อง ปีพุทธศักราช 2557 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี 2558 ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับรางวัลนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนในฝัน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเพื่อคัดกรองรางวัลสูงสุดระดับชาติ สถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ BP 2559 จากศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ปีพุทธศักราช 2560 ได้รับรางวัล MOE Award ด้านบุคคล สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจของสพฐ ครั้งที่ 15 ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี และปี 2563 ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ชนะเลิศเหรียญทอง ทำหน้าที่เป็นครูแกนนำและครูที่ปรึกษานักเรียน ได้รับทุนเศรษฐกิจพอเพียง 1 ล้านบาท จากศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยจิตวิญญาณ และอุดมการณ์อย่างครูมืออาชีพ และครูได้ยึดคติประจำใจที่ว่า ทำเพื่อตนเองก็แค่สิ้นใจ ทำเพื่อคนทั่วไป ชั่วฟ้า ดินสลาย
การผูกผ้า เพราะว่าผ้าเนี่ยมันใช้ได้เกือบทุกงานทุกกิจกรรม ถ้าทุกคนมีทักษะตัวนี้แล้วมันจะ มีเสน่ห์ในตัวด้วย เห็นสาขาเรานี่แหละสาขาคณิตศาสตร์นี่แหละ เวลาเด็กกุดบากไปสอบสัมภาษณ์ที่คณะเนี้ยที่สาขาเนี้ย จะมีครูเขาถามแต่ว่าผูกผ้าเป็นไหม เพราะอะไรเพราะว่าพี่เอ็มรุ่นไหนไม่ติดภารกิจอะไร คือจะอยู่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์จะอยู่โรงเรียนเพราะว่าเราต้องมาดูแล ข้างหลังเพราะเรามีปลูกผักให้สัตว์ให้ตัวอย่างให้เด็กแล้วก็มาเด็กมาทำกิจกรรม แล้ว ก็จะมาวัน 6:30 วันนี้กลับบ้านก็วัน 2 ทุ่ม กลับทุกวัน
ก็คือไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้านเลยไม่ได้อยู่บ้าน คุณหายนะ อะไร คุณหายก็เอกคณิตศาสตร์ดิ คณิตศาสตร์ พี่รุ่นพี่พวกเรา ของทิพย์นะ
อ๋อพี่ชม
พู่ ชมพู่ในทุนนั่นน่ะทุนพระราชทาน1 ล้านบาทนั่นน่ะ พี่ชมพู่ก็ได้ทุน ชมพู่ได้ทุนแต่เขาให้รายเดือนเดือนละ 8,000 ค่าเทอมเท่าไหร่ยาเท่าไหร่เขาจ่ายให้หมด ค่ารายจ่ายรายค่าสรุปปีละ 40,000 ทุนบริษัทเขาจะของมูลนิธิเขาจะโอนมาให้ เบ็ดเสร็จแล้วไม่เกิน1 ล้านบาทในเรียนจบ5 ปี อันนี้คือทุนเป็นต้น อันนี้ครูส่งก่อนแต่ปีนี้ให้ครูอิ๋วส่งครูอิ๋วก็ได้ ครูอิ๋วก็มาทำเป็นKPF โมเดลของคุณบากโมเดล Knowledge P ก็ Process S Substancy Substancy ก็เศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละก็ KPF โมเดลครูอิ๋วก็ได้ห้องวิชาการ ครูเอาเป็นแต่ครูส่งก่อนปีที่แล้วครูได้เป็น คิวป้าโมเดลก็เปลี่ยนโมเดลใหม่22 ปี 23 ปี รางวัลที่ภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลเนี้ย พุทธสดุดีเป็นรางวัลสูงสุดของครู คือเราทำ บางทีเราสอนนี่เรามีแต่บอกว่าให้ทำถ้าเราไม่ทำเป็นตัวอย่างมันก็ยาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยครูคือพยายามทำเป็นแบบอย่างให้เขาดูเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้เขาทำตามมันจะง่าย เหมือนกับครูไม่ดื่มเหล้าก็ถ้าทำตัวอย่างให้ลูกว่ามันไม่ดีพ่อไม่ดื่มพ่อยังไม่ดื่มเพราะฉะนั้นร่างกาย อันนี้รุ่นแพร
เห็นใครไหม ไม่เห็นเราไหม
มีแฟน
อยู่ไหน
อันนั้นคือต้นบากหายไปไหน อันนี้คือต้นบากคือถิ่นมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มีปันมีผักมีต้นไม้มีหญ้ามีเนี้ยมีผักมีผลไม้มีอะไรกินอันนี้คือต้นบากคือถิ่นเราจะได้รับรางวัลโลกสีเขียว เดินทาง10 กว่าปีจาก 48 ต้นบากหายไปไหน ต้นบากคือถิ่น อันนี้คือที่มา แต่ว่าทุกกิจกรรมเราบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามา อันนี้หลักคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เนาะประมาณนี้อันนี้คือที่มาเรานั่งเราก็ออกกำลังกายดู
เป็นไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลต้นแบบค่ะ ซึ่งบุคคลต้นแบบของพวกเรานะคะ ก็คือคุณครูธนงศักดิ์ธินบุตรค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกหนูอยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของคุณครูคืออะไรคะ
ครับคือเริ่มต้นจากโรงเรียนเราได้รับรางวัล ถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติดีเด่น เสร็จแล้วพวกเราก็เลยมีการพัฒนา ฐานเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาบูรณาการในโรงเรียน โดยให้นักเรียนรู้จักการพึ่งพาตนเอง รู้จักการช่วยเหลือตนเอง แล้วก็เรียนรู้ตามหลักทรงงานใน 23 ข้อ นะครับ แล้วก็เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้พึ่งพาตนเอง ให้มีทักษะชีวิตด้วยครับ
ค่ะแล้วสำหรับช่วงโควิดแบบนี้คุณครูมีอุปสรรคแล้วก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ยังไงคะ
ครับในช่วงที่โควิดระบาดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเรียนออนไซต์ได้ เราก็เลยใช้วิธีการก็คือเราถ่ายคลิปวิดีโอ นำเสนอผ่านคลิปให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะทยอยหรือนักเรียนอาจจะ พากันมาบ้างกลุ่มหนึ่งไม่เกิน 5 คนมาดูแลนะครับ มาเรียนรู้ทักษะชีวิตที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกผักนะมาเลี้ยงไก่หรือมาเลี้ยงกบอย่างเงี้ยเราก็จะทยอยมาเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้คุณครูบอกอะไรเกี่ยวกับฝากถึงนักศึกษาที่กำลังศึกษาในวิชาชีพครูค่ะ
ครับสำหรับ ที่จะฝากถึง นักศึกษานะครับที่เรียนในส่วนของเรียนครูนะครับ ก็อยากจะให้ ทุกสาขาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน2เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติให้ครบทุกกลุ่มสาระนะครับ เพื่อเป็นหลักคิด สู่หลักปฏิบัติ เป็นการฝึกให้นักเรียนมีหลักคิดแล้วก็หลักปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณครูขอบคุณคุณครูมากๆนะคะ ที่ มาให้สัมภาษณ์กับพวกเราค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำเพื่อตนเองก็แค่สิ้นใจ ทำเพื่อคนทั่วไป ชั่วฟ้าดินสลาย